ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dogbuck Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวไททันลิงที่หลายคนบอกอยากจะบอกว่าเอ้ยแม่ง กะโหลกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแบบแล้วบางคนก็บอกเฮ้ยพี่มันเก่งนะอันนี้เราก็จะมาดูกันในคลิปนี้แหละครับว่ามันของจริงขนาดไหนนั่นเองนะครับผม และก่อนที่เราจะไปรีวิวมันเนี่ยตู้แม่งมาพอดีเลยเว้ยแล้วเรามีอยู่ 400,000 กว่าๆนะครับเรากะจะสุ่มสักให้มันเหลือ 450,000 แล้วกันมันมีอยู่ 470,000 นะเดี๋ยวเรามาจัดสัก นั่นแหละตามนั้นอ่ะตามที่เหลือนั่นแหละมาดูดิว่ามันจะออกไหมไอ้ไททันลิงเนี่ย ไปเลยแบบรัวๆบึ้มๆเผื่อดุ้งเผื่อดุ้ง โอ้โห ดุ้งไหมนะ ขาวมาเลยฮะ หน้าขาวมาเชียร์ หน้าเขียวด้วย อีกแพ็คนึงจบไป ดุ้งเลยครับน้องๆรหัสนี้แม่งติดคำสาปเปล่าวะ กว่าจะได้ตัวหนึ่งเนี่ยรู้สึกยากเย็นแสนเข็น อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปรีวิวดีกว่าเดี๋ยวก่อนจะเข้าเนี่ยพูดถึง stat เขาหน่อยละกันนะครับ stat เนี่ยน้องจะเห็นนะครับว่าระยะตัวละครเขาตีเนี่ยโคตรไกลเลยนะเว้ยเมื่อเทียบกับแบบพวก อะไรที่เราเห็นว่าไกลๆมีตัวอะไรวะลูฟี่อะลูฟี่ยัง15แม่งคือคูณ2ของลูฟี่อ่ะระยะตีแม่งอ่ะโคตรไกลเลยเว้ยแล้ว up max เนี่ยคือ50เลย ซึ่งลูฟี่แม่งแค่20เองกว่าๆนะครับแต่ส่วน damage เนี่ย ยังไงอ่ะเฉียดกับลูฟี่แล้วกันต้องพูดอย่างนี้ทั้งที่ราคานี่โอ้โห ต่างกันฟ้ากับเหวครับน้องมาถึงเปิดนี่แม่งล่อไป 4,000 นะครับขั้นต่อไปอีก6,000 ครับ โอ้โหรวยเลยครับเนี่ยเป็นหมื่นและ รอบ up แค่2ขั้นลูฟี่ up max นี่หมื่นกว่าๆใช่วะ น่าจะประมาณนั้นแหละ ซึ่ง เห็น stat แล้วก็ต่างกันเยอะพอสมควร ลูฟี่ damage 9,000 อ่ะไอ้นี่มันอยู่ที่ 3,000 นะครับส่วนวินาทีที่ตีเนี่ยก็โอ้โหแตกต่างกันเยอะมากแต่ก็อย่างว่านะครับมันเป็นตัวละครต้นเกมกับตัวละครท้ายเกมแต่พี่คิดว่าตัวละครท้ายเกมลูฟี่ก็ยังโกงกว่าอยู่ดีครับเพราะมันลงได้2ตัวครับ ตีแรงกว่าด้วยครับรวมๆแล้ววินาทีที่ตีก็ตีเร็วกว่าด้วยเนาะ ก็ stat ประมาณนี้ละกัน up max เนี่ย damage อยู่ที่ 18,000 แล้วก็ใช้เงินค่าสุดท้ายเนี่ย 25,000 ตี50เรามาดูกัน หาต้นอื่นเข้าไปด้วยดีกว่านะครับไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันแย่งซีนหมดนะครับ หา อะไรแทนมินาโตะได้มั้ง ไม่งั้นเดี๋ยวมันโดนแย่งซีนครับน้องๆ พวกเมกุมินแล้วเอ้ยนี่ดีกว่า อะไรนะซูเปอร์แมน แล้วก็ ลูฟี่นี่ต้องออกไปเอาลูฟี่ ออกแล้วกันเอ้ยไม่เอาคาเนกิออก แล้วก็จัดตัวอะไรลงไปดีครับน้องๆน้องๆคิดว่าแบบเวลาเล่นอย่างเงี้ยเราต้องพกตัวอะไรเข้าไปเล่นอ่ะชาแซมแล้วกันโอเคตามนั้น ถามใครวะเนี่ย นี่โอเค ไปดูกันใน Infinity Mode ดันใหม่จะได้สักกี่ wave กันเชียวนะครับ นี่คือแบบมันอาจจะเร็วๆหน่อยนะครับพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ ก็เลยทำคลิปแบบ ขี้เกียจตัดอะ จริงก็ข้ออ้างป่าวะไม่ใช่ข้ออ้างคือแบบเราไม่ว่างจริงๆเราต้องดองคลิปอันนี้ก็จะเป็นช่วงคลิปดองละหลังจากนี้ไปนะครับน้องๆถ้าเกมไม่มีการอัปเดตก็คือพี่จะดองคลิปไว้ประมาณวันเดียวถ่ายแม่ง 5-6 คลิปอะครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นโหมด Easy แต่ก่อนจะวาง Easy วางลูฟี่ก่อนละกันนะครับผมแล้วก็Easy Easy Easy เสร็จแล้วก็ Auto Skip ไปนะครับ โป้งนะครับซัดไปแล้ว วาง ครับ เผื่อหลายคนไม่รู้วิธีเทคนิคการเล่นลูฟี่นะครับดูพี่ไว้ครับไม่บอกอะไรทั้งสิ้นเทคนิค <laughs> อ่ะโอเคเราก็อัพลูฟี่ไปเลย ลูฟี่หมัดเครื่องควายนะครับน้องๆช่วงแรกเนี่ยก็เล่นใช้ลูฟี่ในการเล่นนะช่วงแรกสำหรับใครเล่นด่านนี้ไม่ผ่านอ่ะดูไว้ แต่ถ้าไม่มีลูฟี่ใช้ตัวอื่นได้ไหมใช้ได้ครับแต่ก็ต้องจัดแผนวางใหม่นิดนึงนะครับอาจจะแบบวางสุ่ม4สุ่ม5แบบลูฟี่ไม่ได้นะวางดีๆกว่านี้ ลูฟี่วางมั่วๆมันก็ผ่านอ่ะตัวมันโกง นะส่วนตัวอื่นไม่ค่อยโกงนะครับ ตัดเข้าไปตึบ จริงต้องบอกว่าไททันลิงหรือไททันไอหน้าคนเนี่ยมันต้อง เป็นตัวท้ายเกมอ่ะซึ่งช่วงแรกๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอยู่แล้วแล้วก็ตัวท้ายเกมอ่ะตอนนี้มันมีมาดาระที่เก่งมากๆอยู่แล้ว มันเลยแบบเหมือนถูกมองข้ามซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับไททันลิงอ่ะเดี๋ยวเราก็รีวิวไททันลิงเลยดีกว่านะครับ ขออัพ stat ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวหลุด โอเคไททันลิงนะครับระยะเนี่ยจริงๆเลยนะพี่ test แล้วเราทดลองแล้ววางได้ประมาณตรงเนี้ยเฮ้ยดูหน้าสิ วางตรงเนี้ยปุ๊บระยะเนี่ยมันจะอยู่แค่นี้แต่ถ้าอัพ max อะน่าจะถึงตรงนู้นพอดีเป๊ะๆเลย เราให้ดูหน้าตามันเฮ้ยไม่ให้ดูวะ นี่ก็สวยดีนะครับผม นี่เห็นไหม เหมือนไททันเกาะเลยเนาะที่มันทำมาออกมาค่อนข้างสวยเนาะ หน้าตาหน้าเตอ ดูกล้าม มีขนด้วยลุงลังเลยเนี่ยเราอ่ะ <laughs> คุยเรื่องอะไรครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ลงไปเนี่ยด้วยเงิน 4,000 เนี่ยดู damage ครับ ก็เราให้ดูไปแล้วตอนรอบแรกนะเผื่อใครยังไม่ได้ดูช่วงตอนนั้นนะครับ stat อยู่ที่ 1,900 นะครับระยะอยู่ 30 วินาทีที่ตีคือ 4.5 นะพอ up อีก 6,000 นะครับผม damage ขึ้นมาเป็น 3,400 ระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น 35 แล้ววินาทีก็ลดลงมา 0.2 ครับผมแล้วก็ up อีก 9,000 ครับผมมาดูกัน stat ปื๊บนะครับ มันเพิ่มมานิดเดียวอ่ะคือแบบเพิ่ม damage มา 2,000 แล้วก็เพิ่มระยะอีก 5 แล้วก็เพิ่มวินาที เอ้ยไม่ใช่ลดวินาทีแบบ0โอเคเราไม่พูดเยอะแล้วกันเดี๋ยวหาว่าแสะแล้วก็ up อีก 14,000 นะครับผมโป้ง up ดิ นี่ damage ก็จะเป็น 8,000 ละโอเคช่วงเนี้ยมันจะ เป็นช่วงที่มันเริ่มเก่งแล้วครับ นี่ระยะก็ถึงแล้วนะตอนเนี้ยจริงๆต้องถอยไปอีกอยู่ตรงไม้ตรงเนี้ยพอดีอ่ะมั้ง แล้วก็ up ให้ max ครับอีก 25,000 นี่ก็ stat พี่ไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่นะมันอยู่ที่ 8,000 เพราะเดี๋ยวมันจะหลุดก่อน นะโอเค ก็ stat อัพ max นะครับผมก็อยู่ที่ 18,000 ระยะ 50 เนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะดูดิวงเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับ แล้ว เอาจริงๆนะตัวมันเห็นเขาบอกว่ามันตีเป็น AOE เหมือนกันแต่ต้องระยะแบบประชิดตัวเลยครับ ซึ่งก็คือ ต้องมี unit นะครับที่ยืนติดติดกันอะไรประมาณนี้นะมันถึงจะโอเคนะครับถ้ามัน ไม่ติดกันอ่ะมันก็ตีเหมือนตีเดี่ยวอะครับ เหมือนตีเดี่ยวเลยถ้าไม่ได้ยืนแบบติดกันมากๆเลยนะมาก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 ของมากๆอ่ะ นั่นแหละมันก็จะตีเดี่ยวแหละต้องพูดว่าตีเดี่ยวเลยดีกว่านะครับ ถือว่าอยู่ในค่อนข้างแบบไม่ดีนะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยเวลา unit ออกมาเยอะๆหรือ monster ออกมาเยอะเนี่ยมันจะลำบากคนเล่นนะครับ แบบบางคนเนี้ย คือแบบ มีแต่ตัวตีเดี่ยวอย่างเช่นมีซุปเปอร์แมนมีชาแซมมีแบบแต่ตัวตีเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะครับ แม้ว่าพวกนี้มันจะ damage เยอะแต่พอเราเจอพวกเขาเรียกไง unit เยอะๆแล้วเลือดเยอะๆ wave หลังๆเนี่ยมันตีไม่ตายครับผมมันตีตายทีละตัวเงี้ยเห็นไหมยิงเนี่ยกว่าจะตาย เราก็ต้องลุมสกรรมกันขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งไททันยักษ์เนี่ยก็จะลงได้ไททันลิงเนี่ยก็จะลงได้แค่1ตัวเท่านั้นนะครับ ส่วน เรื่องอื่นๆเนี่ยก็ ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ดีนะครับแต่ ส่วนตัวชอบหน้าตามันครับ ทำออกมาค่อนข้างเท่เลยนะเท่ฝุดๆไปเลยเมื่อเทียบกับบางเกมครับ ไม่เห็นเปลี่ยนหาเลยครับ เราไม่ได้ใช้เกมอะไรนะจริง <laughs> ก็ มาดูกันตอนนี้อยู่ที่ 23 wave แล้ว จะได้สักกี่ wave พี่คิดว่าไม่น่าเกิน 30 นะ เพราะว่าช่วง 30 เนี่ย unit จะเลือดเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วด้วยทีมที่มันแบบ เป็น damage เดี่ยวซะส่วนใหญ่เนาะ มีแค่ลูฟี่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็กบ กบนี่แทบจะไม่นับเลย damage มันน้อยนะครับ เพราะว่าขั้นมันอยู่แบบไม่มีขั้นอ่ะ มันก็เลยกระจอกนะ ปาเข้าไป damage มันจะขึ้นนะช่วงแรกแต่พอเล่นไปหลังๆมันจะไม่ขึ้นนะครับ ก็ยังไหวอยู่นะครับ อยู่ที่ 25 wave ละ ก็จะเห็นนะครับว่าเขาปาเร็วอยู่พอสมควรนะ แต่คือก็อย่างที่บอกครับ ถ้ามันทำ damage ไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนทำตัวหลุดอย่างเงี้ยมันก็จบนะ เวลาเจอตัวแบบวิ่งไวๆเนี่ยเดี๋ยวดูกันว่าจะหลุดไหมตัวนี้ โอเค นี่แค่ 25 wave นะครับ กระอักปางตาย เอาฆ่ามัน โอ้เหมือนจะรอดไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับผม วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน ไม่ แอกเรียบร้อยครับ 6 นาทีของเราเสียเวลาไปกับ <laughs> การรีวิวไททันลิงแล้วนะฮะ อ๋อไม่ได้เสียเวลาครับ เมื่ออยากให้ดูครับว่ามันเก่งขนาดไหนนะ เมื่อเทียบกับมาดาระนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ ตัวหนึ่งที่ไม่ควรหาครับ ถ้ามันไม่มีการปรับขึ้นหรืออะไรเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปหาครับ ไปหาตัวอื่นดีกว่านะ แต่ถ้าน้องเป็นนักสะสมนะครับ แบบว่าต้องมีกอตรี่อยู่ในตัวเว้ย ถ้าของไม่ทองเนี่ย ไม่ได้ต้องมีของมันต้องมีอะไรเงี้ย ก็ซื้อเลยครับ จัดเต็มที่ไปเลยนะ ส่วนตัวคิดว่า ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เอามาเล่นแบบหาประโยชน์จากตัวแทบ ไม่มี และก็ไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ซึ่งก็นั่นแหละตามนั้นนะครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็เหมือนเอาไททันลิงมาหลอกด่าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ จริงพี่ก็ชอบตัวละครมันนะครับ แม้ว่ามันจะหน้าตาแบบโง่ๆก็เหอะ <laughs> นี่กูกำลังด่ามันอยู่นี่หว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผม ก็อยากให้รีวิวตัวอะไรเราไปก็เม้นๆไว้แล้วกันเม้นไว้ก็ไม่ทำให้หรอกกูดองคลิปคลิปนี้ไปแล้วบายครับ